สวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เรามาไลฟ์พูดคุยกันนะพี่ๆนะ วันนี้เรามีผ้าถุงมานำเสนอเนี่ย ห้าผืนนะครับ ซึ่งผมจะนำเงินที่ขายผ้าถุงได้เนี่ยไป ซื้อมีดให้ท่านนะในการ รบกับ ที่จะมา ชิงเมืองลับแลนะพี่ๆเพราะว่าถ้าท่านแบบจะทำมีดเองเนี่ยจะใช้เวลานานแล้วนะเพราะว่าอาวุธพวกนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ใช้มานานเลย <coughs> ผุพังนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเนี่ยมีผ้าถุงมา นำเสนอพี่พี เอฟ ซี ทั้งแค่ห้าผืนนี้เองนะครับ มาครับพี่พี เอฟ ซี ใครที่สนใจจะสนับสนุนองค์ราชาสนับสนุนอาวุธเนี่ย คือเราเนี่ยจะ มาขายผ้าถุงกันนะพี่ๆนี่นะครับ มีใครจะรับไหมครับ นี่นะ เจอไหมครับ นี่นะครับพี่ๆครับ ทุกผืนเนี่ยยังไม่ได้เย็บติดมานะพี่ๆไปทำเป็นตัดเป็นเสื้อกับผ้าถุงยังได้นะครับทุกผืนนะ นี่นะพี่พี่ เอฟ ซี มีหลายแบบนะครับผมเนี่ยจะเอาเงินที่ขายผ้าถุงได้เนี่ยไปซื้อมีดนะซื้อดาบ นะครับพี่ๆครับให้องค์ราชานะครับพี่ๆมีแต่ลายสวยๆนะครับ มีแต่ลายสวยๆนะพี่ๆครับ มีใครสนใจ ตัวไหนเนี่ย คอมเมนต์บอกผมมาได้เลยนะ พี่ เอฟ ซี ครับ คือตอนนี้เนี่ยเมืองลับแลเนี่ยเกิดสงครามนะ มีคนจะมา ชิงเมืองลับแลนะ ผมก็เลยไปแบบไม่ได้ลงคลิปมานะมีแต่คลิปเก่าๆให้รับชมนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ผมกำลังไปช่วยองค์ราชานะครับพี่ๆสู้รบนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยท่านให้ผ้าถุงผมมาขายเพื่อนำเงินเนี่ยไปซื้ออาวุธนะครับพี่พี เอฟ ซี ก็คือตอนนี้ใครที่ซื้อเนี่ยก็คือจะสนับสนุนท่าน พี่ๆมีใครสนใจพื้นไหนก็ คอมเมนต์บอกผมมาได้นะนี่ก็ อันนี้ก็สวยนะครับให้ดูพื้นไหนก็บอกกันได้นะ พี่ๆมีแต่พื้นสวยๆนะ ทุกผืนเนี่ยผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆครับใครจะให้มากกว่านั้นก็ได้นะก็คือสนับสนุนท่านนะ ผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบทุกผืนนะครับ จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อดาบนะพี่ๆนะให้ท่านนะเพราะตอนนี้เนี่ยเมืองลับแลเนี่ยถ้า กลัวจะแย่นะครับพี่ๆในอนาคต ก็คืออันตรายแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องขึ้นไปหาท่านอีกนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ให้ฟัง นะครับพี่ๆผมก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่มาเนี่ยมันจะต้องการอะไรนะมีเวลาไลฟ์เนี่ยจำกัดมากแค่สิบนาทีนะเพราะผมเนี่ยจะรีบเข้านอนเพื่อเตรียมตัวเนี่ยเดินขึ้นไปพรุ่งนี้อีกทีนะครับ พี่ๆก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบนำเสนอผ้าถุงเลยนะ พี่ๆผ้าถุงทุกผืนเนี่ยเป็นของท่านองค์ราชานะครับ นี่นะ ลายเนี่ยล้นๆเลยนะครับผืนนี้ เจ็ดร้อยบาททุกผืนนะครับ ใครสนใจผืนไหนเนี่ยก็ทักมาทางเพจ Facebook ผมได้เลยนะ นี่นะครับ ได้ไหมครับพี่ๆ ใครสนใจผืนไหนเนี่ยเดี๋ยวทักมาทางเพจ Facebook ผมได้เลยนะครับ นี่นะครับเพจนี้เลยนะครับ นี่นะใครสนใจผ้าถุงจะสนับสนุนท่านนะ นี่นะครับพี่ๆผู้ติดตามพันห้านี่นะครับถ้าผู้ติดตามมากกว่านี้คือไม่ใช่แล้วนะ ผู้ติดตามแค่พันห้านี้นะครับ นี่นะครับ ใครที่สนใจนะ จะสนับสนุนท่านนะ มีลายที่สองนะครับ ลายล้นๆเลยนะ นี่ สวัสดีน้องเบิร์ดองค์หญิงเป็นยังไงบ้างเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับองค์หญิงตอนนี้อาการก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับลายที่สามนะครับ นี่นะครับทุกผืนเนี่ยยังไม่ได้เย็บติดนะไปเย็บเป็นผ้า กระโปรงก็ได้ไปตัดเป็นเสื้ออีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ นี่เป็น ลายที่สองนะใครจะให้มากกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้ก็คือ สนับสนุนนะพี่ๆผมก็จะเพิ่มเงินของผมบ้างเล็กน้อยนะเพื่อไปซื้ออาวุธนะครับ เดี๋ยวตอนผมไปซื้อเนี่ยผมจะถ่ายคลิปให้พี่ เอฟ ซี ได้รับชมนะเป็นลายที่ห้านะครับ มาครับพี่ๆสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะ ใครสนใจผืนไหนเนี่ย สอบถามกันมาทางเพจนี้ได้เลยนะครับ นี่นะ เพจเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับผู้ติดตามเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับพี่ๆครับ สนใจผืนไหนเนี่ยสอบถามผมมาได้นะ พี่ๆ คือเราเนี่ยจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ไปซื้อของนะครับ ตอนนี้เนี่ย <coughs> ผมเนี่ยเอามีดเล่มหนึ่งเนี่ยคือ มีแค่เล่มเดียวนะตรงนั้นน่ะพี่ๆมันก็น้อยไปนะผมก็เลยตัดสินใจมาขายผ้าถุงให้ท่านแล้วก็เดี๋ยวจะนำเงินที่ขายได้เนี่ยไปซื้อมีดนะครับพี่ๆใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามผมมาได้นะ สงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับพี่ๆครับ พี่เป็น สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะ มีอะไรก็พูดคุยทักทายกันมาได้ครับ พูดคุยทักทายกันมาได้นะพี่พี่ เอฟ ซี นะ ใครต้องการผ้าถุงผืนไหน ทักทายสวัสดีครับพี่พี่นี่นะ ส่วนคนที่ยังมาใหม่ยังไม่รู้นะตอนนี้นะผมได้นำเอาผ้าถุงเนี่ยของท่านองค์ราชามาขายทั้งหมดห้าผืนนะครับเพื่อนำเงินเนี่ยไปซื้ออาวุธนะครับพี่ๆให้ท่านองค์ราชาที่กำลังอยู่นะตอนนี้นะ นี่ก็จะเป็นผ้าถุงทั้งหมดนะครับ นี่ก็คือลายที่สอง นะครับพี่ๆนี่เป็นลายสามนะครับ นี่เป็นลายที่สามนะครับ นี่เป็นลายที่สี่สนใจพื้นไหนเนี่ยแคปแล้วก็ทักมาทางเพจผมได้เลยนะครับ นี่นะ เพจก็เป็นเพจนี้เลยนะครับพี่ๆเพจเบิร์ดเดินป่าล่าผีผู้ติดตามเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ นี่นะครับสนใจผ้าถุงสนับสนุนท่านไปซื้ออาวุธนะครับพี่ๆซื้อมีดนะ นี่นะครับทักมาทางเพจนี้ได้เลยนะครับ ผ้าถุงก็จะมีประมาณนี้เลย นะครับพี่พี่ เอฟ ซี นี่ เจอไหม นี่ก็จะ ลายแรก นะครับลายเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะถ้าสนใจเนี่ยก็ทักมาทางเพจนี้นะครับ ลายแรกนะ นี่คือลายสอง เจอไหมครับ ลายสองนะครับ เชิญไหมครับพี่ๆสนใจ ทางมาทางนี้นะครับสนับสนุนองค์ราชานะไปซื้ออาวุธนะครับ ปึ๊บ ภาพ ผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาททุกผืนนะครับหรืออยากจะสนับสนุนท่านมากกว่านั้นก็ตามใจ พี พี เอฟ ซี ได้นะครับ ผืนนี้คือมีผืนเดียวสวยมากนะครับ ลายสวยนะ พี่ สนใจผืนไหนทักกันมาได้นะ ผมจะลงแล้วนะครับ นี่ ทางมาทางเพจนี้นะครับพี่ๆ แต่ละผืนเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีแต่ผืนสวยๆนะตอนนี้ สนใจผืนไหนเนี่ยลองทักทายผมมาได้นะครับ ก็โอเคนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตไป พักผ่อนนะครับพรุ่งนี้ผมจะได้เดินทางขึ้นไปช่วยท่านนะ ในการแบบ สู้รบนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มง่วงนอนแล้วด้วย นะครับส่วนใครที่ยังสนใจนะครับยังไม่รู้ช่องทางการติดต่อ นี่นะครับ ผมขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ